ก็ ใน ภาคเช้า ของแต่ละวัน ก็เป็นที่ทราบกันว่าเราได้มาสั่งสม ทานบารมี แต่ช่วงดึกเราก็มีการสวดมนต์ทำวัดเช้า ฟังธรรม เจริญจิตตภาวนา นี่เขาเรียกว่าเป็นการยก ภูมิ ที่เราเกิดมาเรียกภูมิจิตภูมิธรรม มีดจะคม ก็คือ การได้หมั่นลับ คนที่จะประสบ ผลสำเร็จ ต้องผ่านการฝึกฝน ไม่ใช่อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ แล้วก็ว่าไม่เป็นไร ไม่ ทุกอย่างต้อง มีแบบ มีแผน มีการจัดการที่ดี จนเรียกว่า มืออาชีพ ถ้าเราฟังคำนี้เราค่อนข้างจะเบาใจ มืออาชีพ ไม่รู้ว่าคุณเจ้ามืออาชีพไหม ญาติโยมแม่ชีมืออาชีพไหม ทำอะไรแล้วมันจะชำนาญ เข้าใจด้วย คนที่ชำนาญ มันต้องผ่านความฝึกฝนแล้วก็เข้าใจ ในเรื่องแต่ละเรื่อง ไม่ว่าอะไร ไม่ว่าเล็กใหญ่เนี่ยเราขึ้นตราชั่งหมดเลยนะ หนักเบาว่า ไหนก่อนไหนหลัง ความสำคัญมันมีทุกๆอย่างแต่ว่าอะไรที่ ก่อนหลัง อย่ามองผ่านความเล็กน้อยนะน็อตไม่ใส่ตัวเดียว ทำลายงาน อันตราย พังได้ ถ้ายังไม่ใช่มืออาชีพมองข้าม ฉะนั้นก็อยู่ที่การ จัดสรรยังไงรังสรรค์ยังไง มันอยู่ที่เราแล้ว ตอนนี้อาตมาไม่เคยโทษฟ้าอีกเลย หลายปีมาแล้ว เมื่อก่อนยังโทษฟ้าโทษสวรรค์ โทษนรก เราไม่ได้เข้าใจ หลัก แท้จริงและก็ความจริงที่มีอยู่ บางทีความคิดด้านเดียว เราว่ามันใช่แต่อีกหลายๆด้านเนี่ยมันลบหมดเลย มันก็ความสะใจเราว่าใช่ใช่ไหม ตัวเราแต่พอแสดงออกไปแล้ว ไม่มีใครมองว่าบวกเลย ติดลบ อาตมาจึงใช้ว่าอาตมาจะไม่เอาคำว่าความสะใจ หรือการสนอง ที่มัน ไม่เป็นไปเพื่อ ดับ ทุกโทษเวรภัยนะ มันไปสร้างเรื่องราวมากมายก่ายกองขึ้นมาและเรามานั่งดับทีหลัง งั้นสู้อย่าเริ่มดีกว่า จุดไฟแล้วบอกให้ดับไฟ คิดให้ดีกว่า ใช่ไหม ทำผิดแล้วบอกมาขอโทษนะ ทำไมไม่ ไตร่ตรองให้เรียบร้อยก่อนไม่ได้มีโยนิโสมนสิการ ไม่ได้ ทำใจให้แยบคายไว้ตั้งอยู่ข้างใน เดี๋ยวอัตตสัมมาปณิธิเราไม่ได้ตั้งตนไม่ชอบเลย มันไม่ประกอบด้วยธรรมนั้นมันประกอบด้วยตัวกูกับอารมณ์ แสดงว่านั่นไม่ได้ผ่านการฝึกฝน ไม่ได้ผ่านการอบรม ไม่ได้ผ่าน ขันติสติสมาธิปัญญาเลย รั่วหมด เหลวหมด ไม่ ก็บอกความเสียใจเนี่ย มันมีได้ แต่อย่า ไปสร้างมันขึ้นมาใหม่อีก ทุกอย่างมันอยู่ที่เราเราเป็นผู้ ต้องพูดภาษานักเลงหน่อยว่าเราเป็นผู้บงการชีวิต ของตัวเอง มากกว่าใครทั้งหมดยกว่า ถูกไหม ที่เรามานั่งรักษาศีลภาวนา มาปฏิบัติธรรม เราต้องการอะไรเราต้องการความเจริญในศีลในธรรม ต้องการละต้องการวาง หรือต้องการสิ่งดีงาม อย่างน้อยคือบุญกุศล แต่พอฝึกฝนไปเนี่ยมันเยอะกว่าบุญกุศลแล้วคือมรรคผล พอปฏิบัติไปอีกที่บอกเราต้องการมรรคผลที่แท้ก็คือความพ้นทุกข์นั่นแหละ ทั้งหมดเลยมาลงตรงที่ว่าทุกข์นั้นดับ นิพพาน นิพพานังปรมังสุขขังออกนิพพาน เป็นสุขอันยิ่ง ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่าพระนิพพาน เป็นธรรมอันยิ่งแล้ว อาตมาก็ไม่เห็นว่าธรรมอื่นยิ่งกว่าคำว่านิพพาน ดิ้นกันมากับเป็นกับตายไม่รู้กี่ชาติภพ เวียนว่ายไม่รู้จบก็เพราะเรายังไม่นิพพานนั่นแหละคำนี้ใหญ่ๆเลย ใช่ไหม ถ้าโยมคำว่านิพพานเมื่อไหร่แล้วก็โอ้ เราไม่ได้ไปแบกทุกข์เราไม่ได้มาสร้างทุกข์ เราไม่ได้มาสนองทุกข์ อาตมาไม่ ประสบการณ์มันก็สอนเราเยอะ ประสบการณ์สอนให้รู้วิธีการ วิธีการสอนให้เราเข้าใจเหตุผล เหตุผลสอนให้เรามีปัญญา แต่ก่อนมีปัญญาต้องเจริญสติอบรม อบรมอะไร ก็ถามว่าชีวิตมีอะไรก็อบรมนั่นแหละ โดยกายด้วยวาจาด้วยใจ อบรม ฝึกฝนอะไรฝึกฝนกายวาจาใจนั่นแหละ ทำอะไรลงไปก็ทำด้วยกายวาจาใจนั่นแหละจึงเรียกว่า กรรมบท10หนีไม่พ้น10อย่างนี้ กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3เห็นไหม เวลาโยมทำอะไร มันก็มี กายกรรม วจีกรรม ถ้าไม่มีวจีกรรมโลกนี้ไม่มีเสียงใบ้หมด ใบ้ ถ้าไม่มีการกระทำทุกอย่างมันไม่เคลื่อนไหว นิ่งหมด ถ้าไม่มีมโนกรรมทุกอย่าง มันจะไม่ถูกปรุงถูกแต่งคิดนึกตรึกขึ้นมา กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังนะ สามกัมมังนี่แหละ จะเปลี่ยนเรา ทั้งดีและก็เลว ทั้งปราณีตและก็หยาบ ทั้งไปสู่ความเสื่อมและความเจริญ อาตมากำหนดแล้ว ฉะนั้นใครที่ปฏิบัติธรรมที่เข้าถึงธรรมจริงๆเขารู้ด้วยกายกรรม แม้กรรมสติปัฏฐานสี่ก็ให้กำหนดรู้กาย รู้จิตนะ รู้ธรรมะก็คือให้เห็นความจริง ที่เกิดที่มีที่ตั้งที่ดับ หลงอะไรหลงสุขทุกข์โถเอ้ยเดี๋ยวก็ผ่านไป เราจะตายกี่ครั้งแล้วเราบอกตายแล้วตายแล้วไม่ไหวแล้วก็ผ่านมาได้ ใช่ไหม หิวจะตายอยู่แล้วอิ่มจะตายอยู่แล้วบางคน <laughs> หนาวจะตายอยู่แล้วร้อนจะตายอยู่แล้ว เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ก็ผ่านมา จนถึงคิดจะตาย ออกธรรมสัญจรเมื่อวาน โยมคนนี้บอก ฉันไปหาหมอฉันอยากให้หมอฉีดยาฉันตายไปซะฉันก็บอกหมอว่าฉันไม่เอาเรื่องหรอก ฉีดไปเถอะ ไม่ใช่แต่เพลงนะมันมีจริงๆนะ เขาลองให้หมอฉีดยาให้ตายนะ แสดงว่าเขายังไม่รู้ค่าของการมีชีวิต เขาไม่รู้วิธี การใช้ชีวิต จนก็มีมรรคผลได้ รวยก็ตกนรกได้ อยู่ที่เรานั่นแหละกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสติปัญญาของเรา เราจะฝึกฝนไหม จะอบรมไหม จะแก้ไขไหม จะเปลี่ยนแปลงไหมจะแสวงหาสิ่งใหม่ไหม ที่เขาประชุมประชุมประชุมกันอยู่ทุกวันเนี่ย เขาก็ต้องการแสวงหาสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นเอาสมองมารวมกัน เมื่อวานอาตมาก็ประชุมวันนี้ก็ต้องประชุมอีก ธรรมสัญจรก็ทำไป ถ้าแบ่งร่างได้ก็แบ่งไป4 ภาค 5 ภาคเลยจะได้ทำหลายๆอย่างพร้อมกัน งานในวัดงานนอกวัดก็ว่ากันไป หนักเบาตรงไหนก็ เขาต้องการอะไรรู้ไหมเขาต้องการปัญญา ปัญญาที่จะไปทำอะไรให้มันรู้ เหตุรู้ผลรู้วิธี นำไปสู่ความผาสุกความเจริญความมั่นคง และสิ่งที่งอกงามขึ้นมา เอาโยมปลูกต้นไม้โยมก็ต้องหวังต้นไม้โตใช่ไหมโยมปลูกผลไม้ก็หวังที่จะมีผลไม้ไว้กิน ปลูกพืชชนิดดอกแล้วก็หวังที่จะได้ดอก ถ้ามันออกตามที่เราต้องการแล้วก็ ภูมิใจดีใจประสบความสำเร็จ ในแต่ละด้านก็ว่าความสำเร็จคนเนี่ยเอามาเทียบกันไม่ได้หรอก บางคนมีเงินล้านนึงก็บอกสำเร็จแล้วชีวิตนี้ บางคนบอกเลี้ยงลูกให้โตก็สำเร็จแล้วบางคนบอกส่งลูกเรียนจบมาอะไรก็ พอแล้วชีวิตนี้ไม่หวังอะไรอีกแล้ว โยมอย่าไปขีดความสำเร็จคนเท่าฟ้าหมดเลยนะไม่บางทีเท่าฝ่ามือก็ได้ บางคนก็บอกขอให้ฉันมีกินมีอยู่มีใช้ ไม่เหลือไม่มีเก็บฉันก็ไม่ว่า นี่คือความสำเร็จครับ บางคนบอกฉันจนรวยฉันไม่เป็นไรขอให้ฉันไม่มีโรคภัย พอแล้วโอ้ โยมอย่าไปตัดสินกันนะว่าเขาคิดเหมือนเราเขาต้องการแบบเรา อย่างนั้นคนก็ไปซื้อทองซื้อเพชรกันหมดแล้ว ซื้อรถรู้มาแล้วไม่หรือซื้อที่ดินหมดแล้วไม่ ขนาดอาหารการกินยังชอบเหมือนกันเลย รสชาติก็ไม่เหมือนกัน งั้นอย่าไปตัดสินก็ว่า ความสำเร็จของคน มันเท่าไหร่จึงเรียกว่าสำเร็จคำว่ารวยของคนมันเท่าไหร่ คำว่าจนของคนมันเท่าไหร่ ตอบไม่ได้นะ นานาจิตตังต่างคนต่างจิตต่างใจแล้วก็นานาความคิด ต่างชีวิตก็คิดกันไป บางคนบอก ขอให้ฉันอยู่แบบ ไม่ถูกใครมาครอบงำฉัน ฉันก็พอใจแล้ว แล้วแต่ จะไปตัดสินความสำเร็จของแต่ละคน บางคนบอกเนี่ยฉันได้มรรคผลนิพพานนั่นคือความสำเร็จ ไปแล้วแต่ บางคนถ้าได้ซื้อที่แปลงนี้คือความสำเร็จบางคนสร้างบ้านสักหลังนั่นคือความสำเร็จ บางคนบอกขอให้ฉัน หูได้ยินคือความสำเร็จขอให้ตาฉันมองเห็นคือความสำเร็จขอให้ฉันหายจากโรค แล้วแต่ เพราะอะไรรู้ไหม คนมันเห็นทุกข์ไม่เหมือนกันนะ แต่ทุกข์นะ มีทุกคน แต่แต่ละคน ก็จะมีบาดแผล มีจุด ก็เราจุดเริ่มต้นก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันแล้ว แม้จุดจบก็เหมือนกัน บางคนอยู่ริมถนนเนี่ย นอนอยู่ตรงนั้น โยมขณะว่าเข้าไปในกรุงเทพว่ากรุงเทพเป็นเมืองฟ้าเมืองหลวง เห็นคนนอนใต้สะพาน นอนอยู่ตาม ห้างร้านมุมต่างๆแม้แต่ร้านเซเว่นที่เราก็นั่งรถผ่านเราก็เห็น เมืองฟ้าเหรอ ใช่เหรอ เมืองสวรรค์เหรอ เมืองหลวงเหรอ มีอย่างนี้ด้วยเหรอมี เรา แต่ละที่ ในกองขยะก็ยังมีสมบัตินะ ก็เลี้ยงคนอยู่ทุกวันนี้เก็บของกันอยู่ แต่เต็มไปด้วยเชื้อโรค ได้สิ่งสวยงามในงานไฮโซทั้งหลายแต่เต็มไปด้วยมายา ใครพลาดก็ซ้ำกัน ใครผิดก็เหยียบกัน ใครเจริญก็โอ๋กัน โลกมันซ่อนอะไรไว้เยอะมาก แต่มาไม่เคลิ้ม จะจนจะรวยแต่มาไม่ได้เคลิ้ม แต่สุขจะทุกข์แต่มาไม่ได้หลง แม้ดีชั่ว แต่มาไม่ได้ยึดแต่แต่มาจะทำแต่สิ่งที่ดี ยึดชั่วไม่ได้อะไรหรอก ยึดดีก็หลงตัวอีกโอ้ เอาแค่ทำพอ ทำสิ่งที่ดี สิ่งไม่ดีก็มันผ่านไป ไม่ต้องมานั่ง ย้ำตอกย้ำฉันเคยผิดอย่างนั้นฉันเคยมีชู้ฉันเคยผิดศีลฉันเคย ไม่ต้อง เดี๋ยวกรรมมันมีผลเองมันให้เองแหละโยมไม่ต้องไปนั่งแขวะกับมันเสียเวลา ถ้าเรือมันรั่วจนมัน ไปไม่ถึงฝั่งเดี๋ยวมันก็จม แต่ตราบใดโยมที่ยังว่ายได้ยังพายได้ยังวิทย์ ยังอุดรูได้ ทำไปเถอะ เขาให้โอกาสเราอยู่ แต่ว่าความดีเราก็ยังหนุนอยู่ หลายคนทำชั่วบอกไม่มีความชั่วนั่นแหละ เขาให้โอกาสอยู่ แต่วันที่เราทำความดีความชั่วมันมาแม้ทำดีโอกาสเขาก็ไม่ให้เขาบอก โอ้น่ากลัวจังเลย น่ากลัวนะ แสดงว่า เรื่องของแรงกรรมเรื่องของบาปบุญคุณโทษผิดถูกชั่วดีเนี่ย ไม่ใช่ว่าอยู่ในอำนาจที่เราจะ บันดาลว่าต้องอย่างนั้นฉันทำอย่างนี้วันนี้ต้องได้พรุ่งนี้ฉันจะ ไม่ แต่บอกแล้วว่า เรามีหน้าที่ เหมือนเราปลูกต้นไม้ เรามีหน้าที่รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยดูแลเขา แต่เรื่องดอกไม้ ผลไม้ มันเป็นหน้าที่ของต้นไม้นะ ถูกไหม หรือโยมอยากไปเบ่งออกเองโอ้อย่างนั้นโยมก็เป็นไก่แล้วกัน ไปนั่งไข่แทนไข่เสีย ปลูกต้นไม้ ดอกไม้มันก็ออกเองใบไม้มันก็ออกบนต้นนั่นแหละ แต่ว่าอยู่ที่เราว่าเราบำรุงดีไหมให้ปุ๋ยดีไหมใช้วิธีการรักษาเขา เขาเจริญงอกงามไหม อันนี้คือหน้าที่เรา เข้าใจยัง ฉันโยมทำดีก็ทำไปสิไม่ต้องมาท้อแท้อ่อนแอ แล้วก็มาตีพงตีพายว่าฉันโอ้โหปฏิบัติธรรมมา40 ปี140 ชาติด้วย ทำไมฉันไม่สำเร็จ ก็ตัวกูเยอะไปไง ตัวกูเสียใจตัวกูดีใจตัวกูหมดกำลังใจตัวกูคึกเขิม ตัวกูหวั่นไหวมันเยอะไง บทพิสูจน์มันไม่ผ่านนะความดี เราไม่ได้ทำความดีเพื่อความดี แต่เราทำความดีเพื่อตัวกูและทำว่าตัวกูมันผิดหวังได้สมหวังได้ ทิ้งทุกคนหวังความปรารถนานำมาสู่ความเจริญปฏิบัติธรรมธรรมาก็หวังมรรคผลเมื่อก่อนโอ้ยอาตมาเนี่ยใช้มากัดสั่นเลย ตายเป็นตายนะ แลกทุกอย่างยอมหมด ก็สูงสุดเส้นผมต่ำสุดพื้นเท้าอาตมาทิ้งได้แล้วที่เหลืออยู่แค่นี้มันก็ ตัวเราเอง ละสิ อาตมาบอกถ้า เอาความตายแลกกับนิพพานอาตมาตายไปนานแล้วถ้าได้อาตมาแลกไปนานแล้ว ไม่ได้พูดเล่นนะสัตย์จริง แต่ถึงวันนี้ ทำดีเพื่อความดีปฏิบัติธรรมเพื่อทำพอแล้ว พอบอกเพื่อตัวกูแล้วก็โอ้โห มันงอก จิตที่มันไม่ยอม ตัด ภพชาติไง ไม่ยอมตัด ขณะกระแสโสดาบัน สกทาคามี อนาคามีก็ยังมีสเต็ปของเขาอยู่ว่าอะไรที่ละได้ละไม่ได้ จนถึงว่าอรหันต์ หมดมานะความถือตัว มิจฉาทิฏฐิหมดไปอวิชชาดับไป เป็นปัญญาวิมุตติ หงุดหงิดฉุนเฉียว ขัดข้องปฏิฆะอุทธัจจะกุจจะไม่มี ไม่มีแล้ว ไม่มี โดยติดอยู่ในรูปอรูปก็ไม่มีแล้ว อันนั้นเขาละได้จริง ขณะโสดาบันก็ยังมีครอบครัวอยู่ไหมนางวิสาขานางพิธิกาเศรษฐียังมีลูกกันไม่รู้กี่คน แต่ เขามีอย่างมีสติ มีอย่างมีปัญญา มีอย่างที่ไม่ยึดติดแล้วพร้อมที่จะละได้ เขาไม่ได้มีเพื่อความหลงไม่ได้มีเพื่อ ความโลภมาก เขาพร้อมสละ อาตมาก็ไม่เคยเห็นว่า ในแผ่นดินที่อาตมาได้ยินที่เกิดมาว่ามีใครเอาทองคำไปปูเต็มพื้นที่ ซื้อถวายให้กับพระพุทธศาสนา ทุ่มขนาดนั้น ขนาดเจ้าเชษยังสงสัยบอกทำไมท่านทำอย่างนี้ เราไม่คิดว่าท่านจะทำ ที่เรากล่าวไปเราไม่อยากจะขาย เราไม่ได้ เกิดศรัทธาขนาดนั้น อนาถบิณฑิกเศรษฐีตอบไงรู้ไหมอย่าว่าแต่ทรัพย์ภายนอกที่เห็นเลย แม้ชีวิตของเรา เราก็ ยอม ที่ถวายให้ได้โอ้โหหรือมอบให้ได้ มันหมดคำพูดแล้ว ทรัพย์ตรงนั้น มัน สิ้นสุดแล้ว เพราะในชีวิต เราให้รวยหมื่นล้านแสนล้านและตายเนี่ยไม่มีความหมายอะไรเลย รวยอะไรอีกตายแล้ว เราให้คุณแสนล้าน และตาย แล้วใครได้ล่ะ ก็บอกว่าเด็กลูกหลานเลี้ยงล้นภรรยาสามี พ่อแม่ แต่คนที่พูดไม่ได้ เหมือนประกันชีวิตตอนตาย ตายแล้วจะได้อย่างนั้นอย่างนี้นี่อาตมาถามมันใครได้โยม ญาติได้พี่ได้น้องได้อาตมาไม่ทำนะโยม อาตมาไม่ได้ใช่ไหมแต่อาตมาต้องจ่ายใช่ไหมอ้าว ไม่ทำ อาตมาไม่มีประกันชีวิตเขาอาตมา สุขภาพนี่มี นี่เฉพาะองค์นะไม่ได้เกี่ยวกัน ไม่ได้เกี่ยว บางคนเก็บเงินไว้ทำศพอาตมาไม่ ทำบุญก่อนตาย หลังความตายเป็นเรื่องของภพชาติแล้ว เอาไปคิดนะเอาล่ะขอเจริญพร